สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับ วันนี้ก็ใกล้ๆวันส่งท้ายนะอีกหนึ่งวันนะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ตอนกลางวันแดดจัดๆเนาะที่สวนเรานะครับ เมื่อเช้าเดินรดน้ำไปแล้วเพื่อนๆเนาะมาดูกันครับ เติมน้ำใส่ถังไว้ ก็ ไอเดียก็คือจะมาเปิดน้ำไว้สักชั่วโมงหนึ่งพอน้ำหมดถังแล้วก็ปิดไว้นะครับ ให้ น้ำเต็มถังใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะได้มีแรงดันน้ำให้ทั่วสายเนาะ ตอนนี้ปัญหาที่เจอก็คือท่อ PVC หดรัดตัวนะครับ มันหลุดออกจากเบ้าเนาะ เรากำลังทำขั้นต่อไปนะครับ เพื่อนมองเห็นนะ ฟางนะครับจะเอาฟางจากในนาขึ้นมาคลุมด้านบนนะครับ ตามศาสตร์พระราชาอย่าปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดินนะครับกำลังห่มดินอยู่นะครับ เพื่อนเห็นไหมเนี่ย แห้งเลยครับ เราจะมาห่มดินไว้นะครับ แล้วข้อดีของการห่มดินอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถ ดูแลพวกวัชพืชได้ดี พวกหญ้าได้ดีด้วยนะครับ แห้งนะครับ แต่พืชก็ยังเขียวสดอยู่นะครับ เพราะว่าระบบน้ำของเรากระจายได้ทั่วสวนนะครับ แต่ไม่มากนะ แบบชื้นๆนะเพื่อนนะ นี่ครับแตกยอดละ ลักษณะดินที่นี่นะครับ เป็นดินเหนียวนะ ขาว เลยแล้วก็ละเอียดมากนะครับ แต่ว่าขาดอินทรีย์วัตถุนะครับ ดังนั้นเราจึงเพิ่มอินทรีย์วัตถุไปในหน้าดินเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟางเพื่อนๆเนาะไม่ว่าจะเป็น พวกใบกล้วยอะไรต่างๆ ก็จับคลุมไว้บนนี้นะครับ อย่าให้ดินเขาดีสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ต้นไม้เราก็จะโตมากขึ้นเนาะเดี๋ยวต่อจากนี้เราก็เริ่มหมักปุ๋ยแล้วเอาปุ๋ยคอกมาใส่ด้านบนนี้ไปด้วยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เมื่อยดีเหมือนกัน แต่ล่างเนี่ย นี่นะครับ ระบบน้ำ 4,000 ลิตรนะครับ ในพื้นที่รัศมีวงรอบ 500 เมตร เพื่อนๆ 4,000 ลิตรเนี่ยเติมน้ำเข้าสู่ระบบถ้าปิดเปิดปิดเปิดเนี่ย ครั้งละ 2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็จะได้น้ำเยอะอยู่นะครับ ก็จะความชุ่มชื้นก็จะสูงอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่คือ บ่อน้ำดิบนะครับ ที่เก็บไว้ ของเรานะ แหล่งน้ำหลักของเรานะครับ ไอเดียของเราเนี่ยนะครับ เราก็ขนฟางพวกนี้ขึ้น ข้างบนซ้ายขวานี่ให้เสร็จก่อน แล้วก็จะไถกลบว่าจะลองทดลองทำนาปรังดูสักปีนะครับ เป็นข้าวไร่เนาะที่ใช้น้ำน้อยนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้เปิดน้ำครับให้น้ำไหลตามระบบไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหยดยังไงนะครับ ใกล้ท่อก็แรงดันดีหน่อยครับ ห่างๆท่อก็แรงดันไม่ค่อยดี พอหยด นี่นะครับ พอเปิดระบบแรงดันน้ำที่ 4,000 เนี่ยนะครับเขาก็จะไหลไปทั่วสวนด้วยแรงดันน้ำประมาณนี้นะเพื่อน ประมาณนี้นะครับ เข้าสวนทั่วสวนเนาะแต่พอน้ำมันลดลงปั๊บแรงดันก็จะตกลงนะครับ ก็จะได้ใกล้ๆแล้วก็จะมาปิดไว้นะครับ เพื่อจะรอเปิดใหม่นะครับ นี่คือระบบน้ำหยดเนาะ ของสวนเรานะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ